สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เสียงมันจะดังไปหน่อยนะคะ พอดีจะมา ตัดต้นไม้ตรงต้นมะกรูดเราเนี่ย มันรกมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เรากำลังจะ ไปตัดต้นไม้เลยนะคะ รกมากเลย อันนี้เป็นต้นอะไรนะ ฟักหอม แต่เราจะตัดเลยนะคะ อยู่ตรงนี้แล้วรู้สึกมันจะรกมาก ฟักหอมเนี่ยเขาจะยาวมากเลย เวลานั่นเขาจะเลื้อยไปทั่วๆเลยทำให้ รกอะค่ะ เลยต้องเอาออก ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนด้วย นี่มะกรูดต้นใหญ่มากละ นะคะ เดี๋ยวเอาหญ้าออกก่อน ใครไม่รู้ดูอยู่ สวัสดีค่ะ พอดีวันนี้มาถักหญ้าตรงต้นมะกรูดนี่นะคะเนี่ยมันจะรกๆหน่อย มองไม่เห็นว่าใครดูอยู่ เราก็จะตัดยอดเรื่อยๆอ่ะ เพื่อไม่ให้เขาสูงกว่านี้นะคะ หนามก็เยอะมากๆ เดินแทบจะไม่ได้ นี่ก็สวยนะ เข็มฉัตร สวยไหมคะท่านผู้ชม ต้นนี้นะคะ ต้นนี้เป็นต้นกระเจี๊ยบกินใบนะคะท่านผู้ชม ใช้แกงส้มต้มยำได้ ส่วนต้นนี้เป็นต้นมะลินะคะ ต้นมะลิ ก็ตัดเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวเขาก็จะแตก จะออกดอกให้เราอยู่เรื่อยๆ สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมอยู่นะคะ วันนี้ก็มาทำความสะอาดข้างๆบ้าน รกไปหมดหญ้าเยอะ ต้นนี้ก็จะเป็นต้นกวนอิม บ้านป้าอ้อยก็จะแบบเนี้ยปลูก เอาอะไรก็ปักปักปักไปทั่วหมด ก็เลยจะรกไปด้วยต้นไม้ หน้าฝน แถบนี้ก็จะเป็นโอ่ง <laughs> เดี๋ยวเราจะไปเก็บตรงนี้หน่อย ตรงนี้ก็จะรกหน่อย ต้นอันนี้เป็นต้นฟิโลนะคะ ฟิโลก็จะกำจัดยากเพราะว่าอยู่ตรงไหนก็ขึ้นตรงนั้นเลย เพื่อนๆดูราก ขอบคุณทุกท่านที่รับชมอยู่นะคะ พอดีวันนี้ป้าอ้อยก็ มาถากหญ้าข้างๆบ้าน มันรกมากค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ มันมองไม่เห็นว่าใครชมบ้าง อันนี้เป็นพวกหัวใจสีม่วงนะคะ เราก็จะกองไว้ตรงนี้ก่อน เราก็จะตัดออกหมดเลย มีน้อยหน่าด้วยนะ น้อยหน่า กำลังงามเลย นี่หัวใจสีม่วงเนี่ย งามมากเลย ไม่ต้องดูแลไม่ต้องใส่ปุ๋ยอะไรเลยค่ะ แผ่อยู่ตามดินเนี่ยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่รับชม บางคนบอกว่าทำไมไม่ฉีดยา คือเราก็ไม่อยากฉีดนะคะ พวกสารเคมีเนี่ย มันจะทำให้สิ่งแวดล้อมเนี่ย เสียหายแล้วก็มันเป็นพิษกับร่างกายเราด้วย ถ้าเราไม่ได้ใส่แมสใส่อะไร ก็เลยจะถางแบบเนี้ย มีเวลาเราก็มาถางหญ้าวันละนิดวันละหน่อยเดี๋ยวก็หมดไปเองนะคะ นี่ก็จะเป็นตอไม้ที่ตายแล้ว มันเคยออกเห็ดนะคะ เห็ดมะม่วง เราก็จะไม่เอาละ มีหนอนด้วยอ่ะ หนอนต้นไม้อ่ะ ที่เขาเอาไปคั่วกินกันอ่ะ นี่ก็จะเป็นด้วงหนอนด้วงนะคะ นี่เป็นเถาของบวบกลมหรือว่าบวบหอมนะคะเนี่ย หนามาก เราก็จะไม่เอาแล้วนะคะ ต้นน้อยหน่าต้นนี้ เพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านเกินไป เดี๋ยวถ้าเกิดมันขึ้นมามันก็จะมาติดหลังคา ก็จะตัดออก ก็ได้ประมาณนี้ นี่ก็โล่งขึ้นนะคะท่านผู้ชม โล่งขึ้น มันก็จะรกๆหน่อย จะให้ดูจุดประสงค์ของ จะมาตัดต้นนี้ค่ะ มะกรูด จะมาตัดต้นมะกรูดต้นนี้ แล้วก็เห็นมันรกๆก็เลยตัดด้วย ส่วนต้นนี้เป็นต้นกระเจี๊ยบกินใบนะคะ เป็นต้นกระเจี๊ยบกินใบ แล้วก็กระถางเนี่ยบอนนะคะ บอนสีเนี่ยอยู่ตรงไหนก็ขึ้นตรงนั้น เราก็ไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่แล้วช่วงนี้เขาก็ยังขึ้น ให้สวยงาม เราก็จะมาให้ชมตรงนี้นะคะ บ้านป้าอ้อยก็จะอย่างเงี้ยรกมาก เอามาตรงหมากผู้หมากเมีย นี่ เราก็จะปลูกอยู่ตรงเนี้ยใกล้ๆศาลมันก็จะรกๆหน่อย โอ้ยถอดหมวกก่อนร้อนมาก แต่ท่านผู้ชมไม่เห็นหน้า ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมนะคะ พอดีเห็นมีอยู่ว่าประมาณ10กว่าคนนะคะ แต่มันไม่ขึ้นตรงนี้ไม่รู้ว่าต้องกดตรงไหน ใครรู้ช่วยบอกป้าอ้อยด้วยนะคะ เป็นการไลฟ์สดที่ครั้งแรกสองครั้งแรกก็จะไม่ค่อยรู้หน่อย ก็คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ แล้วเจอกันไลฟ์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ แสงก็สว่างเกิน มองไม่เห็น